ตอนนี้นะคะดิฉันแล้วก็พี่เควินเนี่ยมาอยู่กันที่ Barceló Maya Grand Resort ค่ะ เห็นความคึกคักอยู่ด้านหน้าแล้ว น่าจะเป็นบุฟเฟ่ <laughs> บุฟเฟ่จ๋าฉันมาแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเวลาที่เรามาอยู่ที่ Riviera Maya นี่ก็คือเราจะต้องไปว่ายน้ำที่ Cenote นะคะ เป็นคล้ายๆกับเหมือนอาณาจักรเหมือนเมืองในฝันหรือว่าเป็นแบบพูดไม่ถูกอะ รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกแล้วค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาเที่ยวกันต่อนะคะ กันที่เม็กซิโกค่ะกับ Riviera Maya นะคะ มันคือชื่อของโซนที่เป็นริมชายฝั่งของ Yucatán Peninsula นะคะ ถัดลงมาจากแคนคูนซึ่งมีเมืองต่างๆเนี่ยค่ะ 3-4 เมืองเขาเหมารวมเมืองเหล่านี้ว่า Riviera Maya ซึ่งหมายถึงดินแดนของมายาอารยธรรมมายาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือชื่อเรียกของกลุ่มโรงแรมกลุ่มรีสอร์ทค่ะคุณตอนนี้นะคะดิฉันแล้วก็พี่เควินเนี่ยมาอยู่กันที่ Barceló Maya Grand Resort ค่ะ ชื่อว่า Grand นี่ก็ Grand ของจริงค่ะ เพราะว่าในตัวบริเวณรีสอร์ทเนี่ยนะคะมีอยู่ด้วยกันถึง 6 โรงแรมใหญ่ๆนะคะ แล้วทั้ง 6 โรงแรมเนี่ยก็เป็น all inclusive หมดเลย หมายถึงว่าจ่ายเงินก้อนเดียวมาอยู่แล้วก็กินเกินอะไรอยากจะเอาอะไรเต็มที่ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งก็สะดวกสบายมากแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เที่ยวมาดิฉัน 2 คนเนี่ยนะคะยังไม่เคยมาอยู่โรงแรมที่เป็น all inclusive นะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะได้มาดูกันแล้วดิฉันก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวด้วยนะคะ การเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็คือเริ่มต้นจากเมื่อเช้านี้นะคะ ที่เราอยู่กันที่อิสลามูเคเรสนะคะ ตรงนู่นเนี่ยบนเกาะนะคะ เช็คเอาท์เรียบร้อยจากโรงแรมกาซาเดโลสเวนโยสนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่น่ารักมาก จากนั้นเราก็เรียกแท็กซี่จากที่โรงแรมนะคะ นั่งแท็กซี่ไปที่ท่าเรืออูตรามาร์นะคะ เพื่อจะขึ้นเรือนะคะ แล้วก็นั่งเรือเนี่ยกลับมาที่ฝั่งแคนคูนใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ มาถึงฝั่งแคนคูนแล้วเราก็เรียก shuttle มารอนะคะ บริษัทก็คือ Happy Shuttle Cancun นะคะพาเรานั่งรถตู้ส่วนตัวนะคะคุณมาถึงที่นี่นะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะคะ เรายังไม่ได้เดินเข้าไปข้างในเลยนะคะ ที่จะไปเดินดูบริเวณในส่วนโรงแรมนะคะ ตอนนี้เพิ่งเดินอยู่ข้างนอกที่เป็นชายหาดนะคะ ก็ปาไปเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเลย ก็เลยคิดว่าชมบรรยากาศสวยๆกันตรงนี้ที่เพียร์นี้ดีกว่านะคะ สวยๆ แสงก็สวยนะคะ สีทะเลก็สวยด้วย ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ เราก็ยังเดินอยู่วนเวียนอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ยังไปไม่ถึงที่ไหน ก็กว้างใหญ่เหลือเกินค่ะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ ร้านอาหารนะคะ ไปดูบุฟเฟ่กันว่าจะคึกคักขนาดไหนนะคะ มาแบบนี้มา all inclusive ทั้งทีต้องจัดบุฟเฟ่ค่ะ ทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราเดินไปหลงไปนะคะ ไม่ได้ดูแผนที่ด้วย แล้วก็ลืมบอกไปว่านี่พอมาถึงตอนเช็คอินนะ เขาก็จะใส่ กำไลข้อมือนะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือฮื้อนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นแขกของโรงแรมนี้อะไรยังไง ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเดินหาอาหารกลางป่า กลางเขา เห็นความคึกคักอยู่ด้านหน้าแล้ว น่าจะเป็นบุฟเฟ่ <laughs> บุฟเฟ่จ๋า ฉันมาแล้ว เราเข้ามาในบุฟเฟ่ต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เจอ ของมากมายนะคะ ด่านแรกที่เราเจอเลยก็คือแน่นอนเจอด่านของสลัดนะคะ สลัดนี่ก็มีมากมายค่ะ มีถั่วงอกมีอะไรนะคะกะหล่ำนะคะ มีผักสดตรงนี้ด้วยนะคะที่ฉันเห็นมีแบบพริกหยวกนะคะ แล้วก็มีพริกต่างๆ ให้เลือกสรรนะคะ สำหรับเนื้อสัตว์นี่ ตรงนี้ก็มีเนื้อสัตว์ แล้วก็อ๋อเป็นสำหรับคนที่ชอบชีสนะคะทานชีสทานอะไรไปโซนนี้นะคะ เดี๋ยวของหวานเราว่ากันแต่ตาดิฉันไปเห็นของหวานแล้วงั้นเอาอย่างนี้ของหวานก่อนเลยแล้วกันเพราะมันอยู่ตรงกลางค่ะ ก็มีผลไม้นะคะต่างๆ แล้วก็มีอันนี้เขาปอกไว้ให้แล้วด้วยค่ะ มีแคนตาลูปนะคะ มีแคนตาลูปสีต่างๆ มีส้ม มีแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเต็มเลยนะคะอุ้ยผลไม้เยอะแยะมากมาย เลือกไม่ถูกเลยค่ะในที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอนมีของร้อนด้วยนะคะ ก็จะเป็นพาสต้าส่วนของพาสต้านะคะ มีราวิโอลี่มีอะไรนะคะ น้ำดื่มอยู่ด้านนี้นะคะ แน่นอนมีน้ำดื่มแล้วก็โซนนี้ของเรานะคะ มีขนมปังต่างๆนะคะ ก็น่าสนมากโอเค ดิฉันไม่ไหวละดิฉันไปของหวานก่อนเลย ของหวานคุณขาเขามีบราวนี่นะคะ สีสันสดใสค่ะ แล้วก็มีมูสสับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเค้กต่างๆ มีเค้กหน้าต่างๆ เค้กวานิลา เค้กลิ้นจี่ก็มีคุณ แล้วก็มีคาราเมลคัสตาร์ดด้วยนะคะ ดูแค่ของหวานเนี่ยดิฉันก็ น้ำตาลขึ้นแล้วแต่ว่าถามว่าโอเคไหมโอเคมากค่ะ แล้วก็แน่นอนทั้งหมดนี้อย่างที่บอกนะคะ all inclusive ก็คือทุกอย่างรวมแล้วในค่าห้องนะคะโซนนี้เดินมาดูก่อนเลยก็แล้วกันตรงนี้เขาก็จะมีเป็นโดนัทนะคะ โดนัทต่างๆ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ นะคะ ขึ้นคีย์ต่ำมาก ทักทายคนแปลกหน้านิดนึงค่ะ ดูมีความสุขนะคะ
What are you gonna have?
I don't know yet. <laughs> I want to look around first. โซนอาหารร้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นอาหารนี่อาหารเม็กซิกันด้วย อุ้ยน่าทานมากเลย นี่ค่ะมีไก่มีหมูนะคะ แน่นอนดิฉันก็ทานไม่ได้แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็มีเป็นpotato นะคะ แล้วก็มี refried beans นะคะ มีถั่วมีอะไรว่าไปเนื้อสัตว์นะคะ โซนนี้ก็มีเป็นลักษณะของพาสต้า con salsa de queso ก็คือเป็นพาสต้าชีสนะคะ ว้าว มีของทอด Hola <laughs> yeah แล้วนี่มีของหวานอีกแล้วคุณ อ๋อ เป็นโซนเด็กค่ะ โซนเด็ก อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีซุป อ๋อ มีซุป มีสปาเกตตี้นะคะ เราเดินต่อไปนะคะ ใครจะมองไม่เป็นไร ไม่สนใจ เราจะพาทุกคนนะคะพาชาวรินเรื่อยเปื่อยมาดูนะคะ พนักงานก็มองสุดฤทธิ์นะคะ ที่ฉันถือ selfie stick เดิน นี่ก็มีน่าทานมากเลย เท่าที่ดูแล้วนี่มังสวิรัติทานได้นะคะ มีพวกผักรวมแบบเม็กซิกันสไตล์เม็กซิกันนะคะ อันนี้มีlentil ด้วยนะคะ ก็คือเป็นถั่วชนิดหนึ่งของน่าทานนะคะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวดิฉันว่าดิฉันเนี่ยจะต้องเริ่มตักสักอย่างแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะนะคะว่าดิฉันจะตักอะไรสำหรับวันนี้นะคะ
It's a salad, and we have some tender coleslaw. We have some soy bits, some cheese, the usual green stuff, some fruit, and then mini challah
Hey, enjoy.
with some garlic pesto
Enjoy.
garnish.
Provecho.
Provecho. Mmm.
เอาล่ะ จานแรกของเรานะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เป็นลักษณะของสลัด แล้วก็มีมันแก้ว มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีชีสค่ะ เราต้องเริ่มเบาๆก่อนใช่ไหมคะ แบบสลัดอะไรเบาๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆนะ จานที่2นะคะ ดิฉันได้มาเป็นลักษณะของข้าวนะคะ แล้วก็เขามีผัดผักให้ด้วยคุณ เป็นมังสวิรัติด้วยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็แอบตักลาซานญ่ามา1ชิ้นนะคะ ดูซิว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็โรยหน้าด้วยซอลซ่านิดนึงนะคะ ไปค่ะ
Just going all in on the best food, the best choices.
Going all in.
I have no good judgment left, so it's dessert time.
And what did you get?
Cheesecake and brownie and more cheesecake. But I dropped it and it did a nose plant, so it's kind of smushed.
Yum. Looks good.
Uh-oh. But happy Halloween!
<laughs> อันนี้เป็นกาแฟเม็กซิกันนะคะ มีถ้วยแบบ เม็กซิกันด้วยนะคุณ เดี๋ยวให้พี่เควินตักดูนะคะ ว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ร้อนๆเลยจ้า Buenos días อรุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อวานก็หลังจากกินบุฟเฟ่เสร็จเดินเล่นเสร็จก็ภาพตัดนะคะ ตื่นมาเช้านี้ก็อากาศสดใสค่ะ เราก็ออกมาเดิน หา breakfast นะคะ โซนนี้นะคะเหมือนจะเป็นโซนกีฬาทางน้ำค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะคะ นี่เห็นไหม <laughs> เป็นจักรยานปั่นในน้ำบ้างนะคะ เป็นคายยักอะไรว่าไป เรือบงเรือใบนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนื่องจากเป็นตอนเช้าเนี่ยพนักงานเขาก็ยังอยู่กันตระเตรียม หน้างานนะคะ คือที่บาร์เซโลเนี่ยนะคะเขาจะดูแลความสะอาด ดูแลความเรียบร้อยได้ดีมากนะคะ บนชายหาดซึ่งเป็นชายหาดในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะคะ ไม่มีขยะสักชิ้นเลยค่ะ ดูสิคะดูได้เลยค่ะ แล้วแต่เช้านะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาไถคราดนะคะ ให้ชายหาดเนี่ยดูดีนะคะ เป็นคล้ายๆกับเหมือนอาณาจักร เหมือนเมืองในฝันหรือว่าเป็นแบบ พูดไม่ถูกอะ <laughs> ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทั้งบริเวณนี้เลยนะคะ เป็นของเขาแล้วก็ดูแลได้ดีมากเลยอะ โอเค เดินเข้ามาในบุฟเฟ่ตรงนี้เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีรูปแบบฟอร์มคล้ายๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง มีผลไม้นะคะ ผลไม้สดๆให้เลือกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสำหรับคนที่ชอบเนื้อสัตว์ทั้งหลาย มีเป็นแฮมสารพัดชนิดเลยค่ะ แฮมไก่ แฮม turkey แฮมหมูอะไรต่ออะไรว่าไปเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นชีสอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยอาหารเช้าสไตล์เม็กซิกันนะคะ ก็จะมีซอลซ่า มีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดิฉันเห็นมี station ที่เขาทำไข่ให้ด้วยนะคะ มีไข่สดๆเลย แล้วก็ด้านนู้นก็เป็น station อีกอันนึง มีกัวกาโมเล่ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแน่นอนตรงนี้มีขนมปัง มีชูโร่ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูด้านนี้เหมือนจะเป็นอะไรเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นโซนเด็กค่ะ Kid Station นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ตักอาหารกันดีกว่า อ๋อ นี่ไงมีโซน vegetarian ค่ะ vegetarian station อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น vegetable lasagna ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น tortilla ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น potato นะคะ เป็น potato ยัดไส้ผักนะคะงั้นเดี๋ยวเราลองมาตักอาหารกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอ station ไข่ค่ะ ให้เขาทำไข่ให้เรากินนะคะ นี่นะคะเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเอาไส้อะไรก็ให้เขาใส่เข้าไปนะคะ ไปแล้วไข่ แน่นอนมาเม็กซิโกก็พลาดไม่ได้นะคะสำหรับเครื่องเคียงเหล่านี้นะคะ คือกวากาโมเล่อะไรซอลซ่าอะไรใดๆนะคะ ก็ต้องโดนค่ะ โปะลงไป แล้วก็มีซอลซ่า salsa roja picante อันนี้คือ spicy ค่ะ เสร็จสิคะ ชอบด้วยเนี่ย โอ้ยเผ็ดเผ็ด picante เรายังไม่จบค่ะ <laughs> นิดนึงพี่เควินชอบ plantain ชอบกล้วยแบบนี้ เดี๋ยวดิฉันจะเอา fritada นะคะ fritada อุ้ยตายแล้วเรียกก็ไม่เป็นน่ะ ไข่ชนไข่ค่ะ มาแล้วค่ะจานของดิฉัน ของพี่เควินนะคะ นี่ค่ะคืออาหารเช้าของเราค่ะ ที่บาร์เซโล มายาทรอปิคอล นะคะ หรือทรอปิกานาอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะ กินเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันกับพี่เควินก็กำลังเตรียมตัวไปทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ของเราที่ป u เอโตอาเบนตูรานี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเวลาที่เรามาอยู่ที่ Riviera Maya นี่ก็คือเราจะต้องไปว่ายน้ำที่ซิโนเต้นะคะซิโนเต้เนี่ยนะคะก็คือแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดินค่ะ ซึ่งลองนึกภาพดูง่ายๆเหมือนเป็นแม่น้ำนี่แหละค่ะ ที่อยู่ใต้ดินนะคะ เพราะว่าในใต้พื้นดินเนี่ยก็จะมีรอยแตกของพื้นใช่ไหมคะ แล้วน้ำเนี่ยก็จะไปตามที่ต่างๆ ทีนี้เวลาต่อมาเนี่ยพอพื้นด้านบนยุบลงนะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือนกับบ่อน้ำยุบเนี่ยแหละค่ะ เป็นแหล่งน้ำยุบนะคะ แล้วข้างบนก็ไม่มีหินปกคลุม เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นหลุมยุบต่างๆนะคะ และในหลุมนั้นก็เป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปว่ายน้ำที่ซิโนเต้กัน นี่ก็เป็นทางเดินนะคะ จากโรงแรมที่เราอยู่แล้วก็จะออกไปถนนใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะต้องข้ามถนนตรงถนนใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เราเดินมาหน้าโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็ดูลักษณะแล้วเนี่ยข้ามไม่ยากค่ะ รถไม่เยอะเท่าไหร่ ข้ามสำเร็จแล้วพวกเรา ไม่ต้องเสียเงินนั่งแท็กซี่เพื่อข้ามฟากค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าที่จะไป Cenote Cristalino นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่อาซูล การเดินข้างทางในถนนทางหลวงของเม็กซิโกก็จะเจออะไร สนุกๆนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้ข้างหน้าของเรานะคะ คือป้ายบอกทาง Cenote Azul เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ เข้าใจว่าน่าจะต้องเดินจากถนนใหญ่เข้าไปอีกลึกพอสมควรนะคะ เอาล่ะ ไม่ลึกอย่างที่คิดค่ะ น่าจะซื้อบัตรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคิวซื้อบัตรเข้าไปข้างในนะคะ ดูราคาแล้วเนี่ย น่าจะ 150 เม็กซิกันเปโซนะคะ น่าจะใช่ 150 นะคะ ก็ไม่แพงอย่างที่คิด สแตมป์ขาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่ Cenote Azul นะคะ แต่ว่าเขาบอกมาว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปว่ายน้ำเนี่ยนะคะ เราจะต้องอาบน้ำก่อนให้สะอาด
Shower up the stairs.
เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามมียากันยุง ห้ามมียากันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ปลอดภัยต่อน้ำใน Cenote นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนะคะ ทางเราก็เปลี่ยนโหมดนิดนึงนะคะ มาเป็นโหมดว่ายน้ำจะต้องเอาไมค์เก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปียกน้ำไปจะไม่คุ้มนะคะ นี่คือทางเดินที่จะลงไปทาง Cenote ค่ะ จริงๆแล้วเขาก็ฉลาดเนาะที่ให้ทุกคนอาบน้ำก่อนนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ นี่ไงคะซิโนเต้ โอ้สวยมาก นี่คือโซนแรกนะคะ น่าจะมีหลายโซนอยู่ตรงนี้นะคะ ฟังจากเสียงผู้คนนะคะ เราน่าจะมาเจอโซนที่คนเขาว่ายกันเยอะแยะแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะสวยที่สุด เอาล่ะ สวยมากเลย กว้างใหญ่ไพศาลค่ะ เดี๋ยวเราหาที่วางกระเป๋านะคะ แล้วเราก็จะเดินให้ทั่วเลยค่ะ Hello ลงน้ำก่อนนะคะ สวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าตรงนี้มีอะไรอีกบ้าง นี่ค่ะเรามาอยู่ที่ Cenote Azul อู้เท้าตรงนี้ยังไม่ถึง อ่ะถึงละ เหมือนแหล่งน้ำอ่ะ พื้นเนี่ยจะค่อนข้างลื่นมาก มากเลยนะคะ พื้นจะลื่นมากๆเลย เพราะว่าเป็นตะไคร่เนาะ แล้วก็ลืมเล่าให้ฟังนะคะว่าจากที่ดิฉันอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าที่ Yucatán Peninsula นะคะ ซึ่งก็คือโซนที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ Cenote เนี่ยจะมีถึง 6,000 กว่าแห่งนะคะ แต่นี่คือน่าจะเป็นอันที่ใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่าคนมาเยอะมากก็คิดว่าน่าจะเป็นอันที่ยอดนิยมนะคะ มันจะมีไอ้คนคู่หนึ่งที่มันทำบัตรสีบัตรเถลิงอยู่แถวนี้ทุเรศจริงๆติดลงไปในกล้องดิฉันแน่ๆเลยเนี่ย กอดกันอยู่นั่นอะไรกันนักหนานี่เด็กเล็กเต็มไปหมดนะคะ ไม่ควรทำแบบนี้นะคะ อยากนึกภาพตามจริงๆเลยค่ะว่า 1,500 ปีที่แล้วนะคะ เป็นพันๆปีที่แล้วเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ ไปเที่ยวใต้น้ำกันดีกว่า Did you get some good pictures?
I'm taking video of these little guys nibbling on my toes. It's pretty wild. It's almost like therapy.
It is, right?
Yeah, they just kind of come up and they're like cleaning off the little bits on your toes. Just right there. We got a guard. We had our own private guard.
เจอน้องอีกัวน่าค่ะ อยู่ตรงที่เราวางของเลย ตกใจสุด พร้อมลงอีกรอบค่ะ ตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราว่ายฝั่งนู้น ตอนนี้เรามาว่ายฝั่งนี้ เป็นโซนที่ มีคน กระโดดเดี๋ยวผู้หญิงจะโดดอยู่ข้างหลังดิฉันคุณ ว้าย ใครกล้ากระโดดค่ะ จะไม่เอาด้วยนะคะ สามีดิฉันดำน้ำแล้ว เป็นคนเชียร์กันจังเลย ลุ้นไปกับป้าด้วยเลย เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยสำหรับการมาว่ายน้ำที่ Cenote นะคะ ใน Riviera Maya ในเม็กซิโกค่ะ Oh.
There's no salt, so there's no buoyancy. So if I just stand up straight, I go straight down.
Oh. ไปเราจะว่ายไปใต้ ในถ้ำกันค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคุณ เหมือนอยู่ในถ้ำเลยอ่ะ นี่คือที่ไหนคะเนี่ย คนที่เขาโดดมา เขาก็โดดมาลงตรงนี้ค่ะ ตกใจสิคะ โอเค เดี๋ยวเราจะว่ายกลับแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เขากระโดดกันนะคะ แต่ว่าดิฉันไม่โดดค่ะ ถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปว่ายน้ำกันต่อที่โรงแรมค่ะ เช้าวันสุดท้ายนะคะของทริปรินเรื่อยเปื่อยครั้งนี้นะคะ ที่เรามาอยู่กันที่ Mexico นะคะ ที่ Yucatán Peninsula นะคะกองทัพเดินด้วยท้องเดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันก่อน เดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่า breakfast ตรงนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากกิน breakfast เนี่ยเราก็อาจจะไปเดินเล่นในบริเวณนี้นะคะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศนะคะ ครั้งสุดท้ายก่อนจะโบยบินกลับซานฟรานซิสโกนะคะไปดูบุฟเฟ่ต์กันค่ะ มาแล้วเช้านี้จะมีอะไรนะคะ เริ่มต้นสไตล์เดิมแต่เมื่อวานวันก่อนลืมให้ดูอันนี้ค่ะ ที่นี่เขาจะมีแบบเจลโล่นะคะ สีสันต่างๆนะคะ อันนี้น่าจะแบบเหมาะสำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะมีแบบสีเขียวสีส้ม สีม่วง สีแดงนะคะ ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เห็นตรงนี้แล้วนึกถึงธัญญาค่ะ เพราะว่าธัญญาเป็นคนชอบ frutas มากเลยนะคะ ตรงนี้เขามีผลไม้เป็นเสียบไม้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีมะละกอมีอะไรเสียบไม้ให้เรียบร้อยน่าทานมาก โซนของร้อนก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ มีพวกไข่ต่างๆ ออมเล็ตนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมคือ ก็จะมีการต่อแถวนะคะ สั่งออมเล็ตกันค่ะ มีข้าวมีไก่มีอะไรนะคะ โซนนี้ และอันนี้ก็คล้ายๆกันก็จะมีแบบว่า puff pastry นะคะ มีชูโร่ต่างๆนะคะ มาแล้วค่ะ ก็ดิฉันก็วันนี้เริ่มต้นวันด้วยอะไรง่ายๆนะคะ ก็จะมีไข่ดาว มีข้าวนิดนึง แล้วก็จะมีผักนะคะ แกล้มด้วยมะละกอเสียบไม้ <laughs> เป็นอาหารที่แปลกๆอยู่นะคะ แต่ว่าก็พยายามเลือกอันที่ดูแล้วดีต่อสุขภาพนิดนึงสำหรับมื้อเช้านะคะ เราจะได้มีแรงไปเดินเล่นกันต่อค่ะ ตอนนี้ท้องอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดทางของชายหาดของ Barceló Maya Grand Resort แล้วนะคะ ก็มาสุดอยู่ตรงนี้ค่ะริเวราเดี๋ยวเราไปเดินดูทั่วๆกันอีกว่ามีอะไรนะคะ แต่ว่าที่แน่นอนตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดแล้วค่ะ อากาศดีสุดๆ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ก็เรา check out จากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังนั่งรอรถอยู่ในล็อบบี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องต่อ shuttle นะคะ จากตรงโรงแรมบาร์เซโลเนี่ยกลับไปที่แคนคูน airport นะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงเหมือนกันหวังว่ารถคงจะไม่ติดมากนะคะ แล้วเราถึงจะขึ้นเครื่องบินจากตรงแคนคูนแล้วก็บินตรงปุ๊ดกลับซานฟรานซิสโกนะคะ <laughs> How do you feel about our experience in Barcelo Maya Beach?
It was delightful and delicious. And we ate a lot, and it was all good, and the beach was great, and swimming in Cenotes Azul was amazing.
Yeah, we actually came here for cenotes.
That was the whole purpose of this trip, and to see the Riviera Maya.
Yeah. And we ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยทาง Thai Taryn นะคะ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ยังติดตามกันต่อไป รินก็ยังทำคลิปอยู่เรื่อยๆค่ะ ไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือทำคลิปเก็บไว้ดูเองด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าเราเคยทำกิจกรรมไปเที่ยวอะไรกันมาบ้างเนาะ It's time to say goodbye.
Time to say goodbye.
Nos vemos pronto.
Nos vemos pronto.